เมนูวันนี้ปลาขะแยงราดพริก นี่พี่น้อง ไปเบิ่งวิธีกันเฮ็ดกันเลยครับผม ไปเลยครับผม
เอาฮานี่ฮานี่ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 เด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อเด้อชายเด้อ ยาวยาวบอกเมียดีเพิ่นดีแท้ก็เป็นแค่แม่นแอมเสียงแอมเสียงหวยลำไรเด้อผู้ไปทางไอ้ก็จำเอาเขาจะเรียนสาวตัวพรปากกับคนเก่าละพวกเราที่เจ้าเลยเจ้าอยู่หน้าบอกน้องลาเดินสีมาบ่ร้องฮอดคนเด้อแม่นกันหลอนกันหลอนละสิมาขอน้องเรือแห่งท้องเรือแห่งท่าเพียงท่าสุภาพรทำนาทำนาตะไกลหน้าเก็บเกี่ยวลมหนาวแห่งหูดอยกับถอยลงลงป่าไม้ใบล้นลากกกเจ้าคนโตกวางนำคำเบาพูดเขาที่ก็จากกันไปเองเลยสนใจบอกหอดเมื่อแต่งสุภาพรยังแห่งใจจอขอทาง ดังที่พลางพาพ้นติดตา ดังที่พลางพาพ้นติดตา เห็นแต่ท้องหน้าเป็นอดีตสองเราย้ำนางเหงาข้างเสาขาลงลืมเขาพยายามน้องแดนเด้อแดนเด้อแดนเด้อเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อเด้อใจเด้อ ตีลังกา เด้อชายเด้อบ้านเป็นสาเพอสาเพอคอยเศร้าขอใจแลไอ้ได้ไปอยู่เมืองหลวงได้ของสาวเด้อแม่งงาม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 ดังปันเมืองป่าเลี้ยงได้ป่ามันก็หอมกันเจ้าน้ำหอมคำโตตาเดียวได้กินบ่พินหน้าเจ้าพื้นบ้านเก่าเฮาจากเจ้าน้องลำบากจากเจ้าน้องลำบากโดนทุกยากเมื่อลมหนาวสะบัดพาดเป็นคราวสะบัดพาดเป็นคราวยิ่งลมหนาวยิ่งทวีหนาวลมน้องทนได้แต่หนาวใจทุกประสมหนาวปนเรือหนาวลมหนาวปนเรือหนาวลมมีผ้าห่มยังพอทนหนาวใจน้องทนยากจึงต้องฝากจากเหตุผลพี่จ้าจงฟังลำบอนสาวสุภาพรร้องฝากมาสาวหน้าคนคนนี้ทุกวันนี้เป็นทนายถึงแม่ไม่ห่วงใยอ้าวถึงแม่ไม่ห่วงใยก็ต่อไปบ้างจะบอกว่าหมดรักหมดเกินหอมีแม่ก่อนแล้วรำอ๋อถึงแม่หมดบางรอถึงแม่หมดบางรอก็จะขออยู่ตามคำเอาน้ำตาไหลเป็นเพื่อนถ้าพดเตือนติดทะลำสาวหน้าตาดำดำสาวหน้ามีดำดำทุกเช้าค่ำจะคอยทา อาจารย์อเดไซเจ้า